แม่ก็ด้วยความที่ว่ามันกดได้ NP1 มาแล้วอะครับน้องๆถึงจะปั้นไม่สุดก็เถอะนะแต่ว่า NP1 มันจะไปพออะไรวะ ก็มาต่อกันนะวะอีกตั้ง40เพชรแน่ได้ตั้งโรนึงปะโถเอ้ยนี่กูกดไปแล้วรอบนึง เรามาไล่ดวงกันอีกรอบก่อน จนกว่าจะเจอของทองถ้าเกิดเจอของทองเราจะรีบไปกดตู้นั้นเลย ที่สูตรนี้สูตรดีสูตรเดิม สูตรที่ใครๆก็ใช้แต่ตอนนี้ยังไม่ได้หรอกนี่3ดาวแปลว่าเกือบได้แล้ว ปึ๊บรอบนี้มาอ่ะยัง เฮ้ยเอามาทำไมใน loading เนี่ย กูอยากได้ loading หน้าอื่นเฮ้ย เราได้บูเฮ้ยแปลว่าของมันกำลังมาของมันกำลังมีไป โอ้รีบกดเลยอย่างงี้รีบกดเลยอย่างงี้รีบกดเลย มาเลยมาเลยแปลว่าดวงมันกำลังมาของมันกำลังมีแล้วมี loading ด้วยกูต้องได้แล้วแหละ NP2 อ่ะ NP2 NP2 แล้วใบแรกเปิดมาอันนี้เป็น CE อยู่ชิวๆไปชิวๆไปใบแรก11ใบอะชิวๆเลย มา ใบที่2หมุนต่อมาไม่มีกระตุกอะไรโอ้เป็น CE เหมือนเดิมโอ้แล้วมึงเอามาทำไมเนี่ย N ไอ CE 4ดาวเนี่ยมึงจะเอามาทำไม โอ้โหแม่งลื่นปื๊ดแม่งลื่นปื๊ดแม่งเข้าปื๊ด แม่งเข้าปื๊ดไงแล้วแม่งเข้าปื๊ดไงแล้วแม่ง NP 4ดาวชิบะไอ้ทุย CE 4ดาว CE ใหม่ด้วยกูไม่เคยมีโหลด CE ให้ดีปะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยแมวดีแมวดีแมวดีโอ้โหแล้วเป็นอาร์โอ้ กี่ใบนี่4ใบเลยไหม4ใบเลยไหม ชา เฮ้ยกระตุกนิดนึงกระตุกนิดนึง อย่าบอกนะ CE 4ดาวแอบ อีเวนต์ CE อีเวนต์โอเคโอเคโอเค แต่กูไม่ได้ใช้ อีเวนต์เลยวันหนึ่งเลยเนี่ยไอ้เหี้ยจะเอามาทำพี่อะไรเนี่ยนอกจากกล่องเขียวเนี่ยแล้ว ไม่จบแล้ว CE 4ใบทุย CE 4ดาวอีกแล้วเฮ้ยค้างเมื่อกี้ค้างนิดนึงเมื่อกี้ค้างนิด ว่างพึ่งเหี้ยอะไรได้บ้างเนี่ย NP เดียวมันไม่พอจริงๆนะเว้ยนี่เมื่อกี้แหละมาแล้วดีแหละจังหวะนี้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 แหละแล้วเป็น assassin แน่จริงคือ Berserker มันยากขนาดนั้นเลยไงโอ้โหมันมี delay เลยเฮีย ไม่มี delay เลยแล้วเป็น Servant แล้วไงแล้วใครสนแล้วใครสนแล้วเป็น Archer เนี่ยกูไม่อยากได้เลยกูอยากได้ Berserker โอ้โห เกิด โอ้โหแล้วไม่กระตุกไม่อะไรเลยเลยแม่งไปต่ออย่างไวเลยโอ้แม่งได้ที ไอชา ใบท้ายแล้วปะ นี่ใบท้ายแล้วปะโอ้โหไปซื้อแบน ถ้าไม่ใช่เบอร์ กูกำลังจะพูดเลยว่าถ้าไม่ใช่ Berserk กูแบบ แล้วไงกูมี11เพชรกูไม่กลัวกูไม่สนแล้วกูจะกดกูจะไปต่อไปต่อไม่รอแล้วนะเราไม่มี loading โอ้โหอย่างนี้ก็ต้อง skip แล้วแหละ ใบที่หนึ่งชิวๆไปก่อน ใบที่สองต่อมาแล้วมี loading อะกูบอกเลยนี่แหละใบนี้แหละใบนี้แหละใบนี้แหละเฮ้ย แล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาไงแล้วมันมาเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย
私は
โลสุดท้าย ก็นั่นสินะ CE ไม่ เอามาทำอะไร CE เป็นเอามาทำอะไรกูถามจริงๆ เอามาทำอะไรให้กูกูไม่ได้ใช้ไอ้เย็ดแม่
ダヴィンチちゃんの素敵な工房にようこそ。
โอ้ทุกคนนี่ก็เอาจริงเป็นคลิปสั้นๆที่แบบ
今日は何がお望みかな？
กูกะเอามาทำขั้นเพราะว่ากูไม่มีอะไรจะลงไม่มีอะไรจะทำเลยนะเว้ย เอาไว
マナプリズムと交換する？いいとも。
้ ว่าไงดี คือกูเอามาขั้นช่วงเฉยๆเพราะว่ามันไม่มีอะไรลงจริงเลยฮะแม่งว่างจัด
では今回の品物を紹介しよう。まだ見ていくかい？
เอาเป็นว่ากดอีกสักหน่อยไหม
結構
เรายังมีเพชรพอที่จะกดได้อีกเยอะอยู่แต่ว่า
塵も積もれば山となる。小さな作業こそ細やかに。
3เม็ดสุดท้ายละ พอเถอะ แค่นี้ก็ทรมานแล้วแล้วกูเปลี่ยนตู้เลยแล้วกูกดเลย3เม็ดสุดท้ายแล้วมันไม่มี loading ยูฮูจุกรู เกมที่กูรักแต่ว่าไม่รักกูว่ะ
三段付け新選組一番隊隊長沖田さん、天才剣士一歩無駄二歩無剣三歩絶対大勝利。お団子とかコンペイトーと温度さんとか土方さん沖田さん超より沖田さん大勝利。マスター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 、ちょっと待っててください。マスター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 。